คลิปนี้เดี๋ยวผึ้งจะขึ้นเรื่อง Gefahrzeichen ให้ Gefahrzeichen คำว่า Gefahr หมายความว่าอันตราย สิ่งที่จะก่อให้เกิดอันตรายได้ Zeichen ป้ายจราจร ก็จะเป็นการรวมของเครื่องหมายเตือนอันตรายให้เพื่อนๆได้ศึกษา สำหรับชุดนี้จะเป็นชุดแรก เวลาที่เราเจอป้ายเตือนอันตรายก็คือเราจะต้องปฏิบัติตามกฎของป้ายนั้นๆอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ หรือเกิดอันตรายกับตัวเราได้ สำหรับป้ายที่จะเจอพื้นฐานเลยก็คือ Achtung Gefahrstelle Achtung Gefahrstelle เป็นป้ายสามเหลี่ยมขอบสีแดงข้างในมีเครื่องหมายตกใจสีดำ ก็หมายความว่า ระวังสถานที่อันตรายนะ ระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และ สองร้อยห้าสิบ เมตร ข้างหน้านี้จะเป็นสถานที่ที่อันตราย ก็คือจะบอกแค่ว่าเป็นสถานที่อันตราย ควรที่จะลดความเร็วลง เพื่อให้ปลอดภัย แต่ก็ไม่ได้เจาะจงว่าอันตรายเกี่ยวกับอะไรนะคะ ป้ายนี้ก็คือจะบอกว่าระยะที่จะถึงในระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สองร้อยห้าสิบ เมตรเนี้ยจะถึงสถานที่ที่จะก่อให้เกิดอันตรายได้ แล้วโดยปกติเขาก็จะเอามารวมกับป้ายอื่นด้วย เพื่อที่จะบ่งบอกให้ชัดเจนว่าเตือนเรื่องอะไร สิ่งใดที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ อย่างเช่น ป้ายที่หนึ่ง Achtung Straßenschäden Achtung Straßenschäden ระวัง พื้นถนนชำรุด ระวังด้วยนะ ข้างหน้าพื้นถนนจะมีการชำรุด ไม่สมบูรณ์ ให้ลดความเร็วลง เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ต่อมาป้ายที่สอง Achtung Ölspur Achtung Ölspur ข้างหน้านี้ บนพื้นถนน อาจจะมีน้ำมันหยดอยู่นะ นึกภาพออกไหมคะ Ölspur ก็คือว่าบนพื้นถนน เขตจราจรเขตนั้นเนี่ย มีน้ำมันหยดอยู่ ซึ่งบางทีเขาก็จะโรยทรายไว้ หรือตั้งป้ายไว้ เพราะว่าเวลาน้ำมันหยดบนพื้นถนนก็คือจะทำให้ลื่น ได้ เกิดอันตรายได้ ป้ายที่สาม Achtung Schulweg Achtung Schulweg หมายความว่า ระวังข้างหน้านี้จะเป็นเส้นทางที่นักเรียนใช้ ให้ลดความเร็วด้วยนะ ดูเด็กๆด้วย ดูคนที่จะข้ามถนนหรือใช้ถนนเส้นนี้ด้วย ซึ่งก็จะเป็นการแจ้งเตือนอันตราย ถ้าเราเจอป้าย ระวัง แบบนี้ปุ๊บก็ให้ลดความเร็วลง ป้ายที่สี่ Achtung Altenheim Achtung Altenheim ก็จะหมายถึง ระวังข้างหน้านี้จะเป็นบ้านพักคนชรา เวลาที่เราขับเข้าไปใกล้ก็คือต้องระวังคนแก่ คนพิการใช้ถนนด้วยนะ อาจจะกำลังข้ามถนนอยู่ อาจจะเดินอยู่ข้างริมถนน ให้เราลดความเร็วลง เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย ก็เอาง่ายๆว่าถ้าเราเจอป้ายเตือนอันตรายแบบนี้ ให้เราเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นในการใช้ถนน ลดความเร็ว และปฏิบัติตามข้อบังคับของแต่ละป้ายนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือทั่วไป แล้วมันก็จะมีลักษณะอย่างอื่นอีก อย่างเช่น มันก็จะมีป้ายอื่นๆประกอบ ผึ้งก็จะยกตัวอย่างขึ้นมาให้ อย่างเช่นป้ายที่หนึ่ง อันเนี้ยลูกศรเลี้ยวไปทางขวา ถ้าอ่านในแบบสไตล์ของผึ้งก็คือ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็จะเจอจุดจุดจุด ถ้ามีป้ายอะไรอยู่บนอันนี้นะคะ ก็ให้อ่านป้ายนั้น นึกภาพออกไหม ส่วนป้ายที่สอง ลูกศรเลี้ยวไปทางซ้าย เวลาเราขับมาปุ๊บเจอลูกศรเลี้ยวไปทางซ้ายและมีป้ายอื่นกำกับ วิธีอ่านของผึ้งก็คือ ถ้าเราเลี้ยวไปทางซ้ายก็จะเจอจุดจุดจุด ไอ้ตรงคำว่าจุดจุดจุดตรงเนี้ย ก็ให้อ่านป้ายที่กำกับณตอนนั้น นึกภาพออกเนาะ ป้ายต่อมาก็คือ มีเลข สองร้อย เมตร และลูกศรซ้ายกับขวา อันนี้ก็จะอ่านว่า ตั้งแต่ป้ายนี้ไปเป็นระยะทาง สองร้อย เมตร ป้ายถัดไปก็คือ มีแค่เลข สองร้อย เมตร และไม่มีลูกศร สำหรับป้ายนี้ก็จะอ่านว่า ในอีก สองร้อย เมตร โอเค เสร็จแล้วป้ายที่เป็นการเตือนอันตรายก็จะมีลักษณะต่างๆนะคะ โดยพื้นฐานก็จะเป็นสามเหลี่ยมขอบสีแดง แล้วด้านในก็อาจจะบ่งบอกว่าให้ระวังเรื่องอะไรบ้าง อย่างเช่น ระวังข้างหน้าไฟแดง ระวังคนเดิน ระวังเขตก่อสร้าง ระวังทางลาดชันอะไรแบบนี้